สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาที่รักทุกคน เรียนไฟฟ้ารถยนต์กับ KruSupun สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้ ใบงานที่ 5.4 การทดสอบการทำงานของมอเตอร์สตาร์ทนะครับมาดูเครื่องไม้เครื่องมือและอุปกรณ์กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ 1 ก็คือมีเวอร์เนียร์คาลิเปอร์นะครับ 2 มีแอมมิเตอร์นะครับ 3 มีประแจเบอร์12นะครับ 4 สายไฟนะครับสายไฟขนาดเล็กนะครับ 5 มอเตอร์สตาร์ทนะครับ 6 สายคีบแบตนะครับ 7 ผ้าเช็ดมือนะครับ 8 ก็เป็นแบตเตอรี่นะครับ อ่ะทีนี้เราจะไปดูนะครับการทำงานของ มอเตอร์สตาร์ทนะครับอันที่ 1 ก่อน หลังจากที่ครูแนะนำอุปกรณ์นะครับเครื่องไม้เครื่องมือไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะมาทดสอบการดันตัวออกของเฟืองนะครับว่ามันจะทำงานยังไงนะครับเริ่มต้นนะครับอันดับแรกนะครับใช้ประแจเบอร์12นะครับ คลายน็อต ที่ขั้ว C ออกนะครับ ตัวนี้นะครับ เอาออก แยกให้ออกนะครับเพราะเราต้องการทดสอบที่ตัวโซลินอยด์อย่างเดียวตอนนี้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ สายไฟสีแดงนะครับเส้นเล็กนี่แหละนะครับ ด้านหนึ่งนะครับคีบเข้าที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ นะครับ ปลายอีกด้านหนึ่งนะครับมาคีบเข้าที่ขั้ว50นะครับของแบตเตอรี่ของมอเตอร์สตาร์ทนะครับ ของมอเตอร์สตาร์ท จากนั้นนะครับ เอาสายไฟนะครับสีดำอีกเส้นหนึ่งนะครับ คีบที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ ครับคีบที่ขั้วลบแบตเตอรี่ ปลายอีกด้านหนึ่งของสายสีดำนะครับคีบเข้าที่ ขั้ว C นะครับ ของโซลินอยด์นะครับของตัวนี้ นี่ตัวนี้นะครับจากนั้นนะครับอีกสายด้านหนึ่งนะครับคีบเข้าที่ขั้วลบของแบตเตอรี่เหมือนกัน นะครับ อีกปลายอีกด้านหนึ่งนะครับคีบเข้าที่ตัวโครงของ มอเตอร์สตาร์ทนะครับ เราจะเห็นนะครับนี่ตอนนี้เฟืองทำงานนะครับครูจะเอาทดสอบให้ดูนะครับ ดูนะครับ ทดสอบการดันตัวออกของเฟืองนะครับสังเกตที่เฟืองขับมอเตอร์สตาร์ทนะครับ เห็นนะครับเคลื่อนตัวออกนะครับ สำหรับใบงานนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาทีนี้นะครับเราจะมาทดสอบการค้างตัวของเฟืองมอเตอร์สตาร์ทนะครับหรือว่าทดสอบขดลวดชุดยึดนะครับของมอเตอร์สตาร์ทนะครับอันดับแรกนะครับให้ คลายน็อตเบอร์12นะครับที่ขั้ว C ออกก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ไฟนี่ นะครับวิ่งลงไปที่ตัวมอเตอร์สตาร์ทหรือว่าขดลวดฟินคอยล์ ตอนนี้นะครับ จากนั้นนะครับใช้สายไฟนะครับ สีแดงนะครับ คีบเข้าที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ ปลายอีกด้านหนึ่งนะครับคีบเข้าที่ขั้ว50นะครับของมอเตอร์สตาร์ท เสร็จแล้วนะครับเอาสายไฟนะครับ สีดำนะครับเส้นหนึ่งนะครับ คีบเข้าที่ขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ ปลายอีกด้านหนึ่งนะครับคีบเข้าที่ขั้ว C นะครับของมอเตอร์สตาร์ทนะครับ ทีนี้สายไฟอีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นที่3นะครับ ปลายอีกด้านหนึ่งคีบเข้าที่ขั้วลบของแบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ ปลายอีกด้านหนึ่งนะครับคีบเข้าที่ตัวโครงของมอเตอร์สตาร์ทนะครับแบบนี้นะครับอันนี้ ขณะนี้นะครับเฟืองดันตัวออกมาแล้วนะครับครูจะทดสอบให้ดูนะครับการเคลื่อนตัวออกนี่ เคลื่อนตัวออกแล้วนะครับเอา เคลื่อนตัวเข้าไปนะครับ อันนี้เคลื่อนตัวออกนะครับจากนั้นนะครับครูจะถอดสายไฟนะครับที่ขั้ว C ออกนะครับ นี่เฟืองนะครับก็ยังคงค้างอยู่นะครับอันนี้เป็นการทดสอบการทำงานนะครับของ ขดลวดชุดยึดนะครับทีนี้ ถ้าครูนะครับจะถอดไฟนะครับที่ขั้วลบออกนะครับเฟืองนะครับจะต้อง กลับคืนนะครับจะต้องกลับคืนเข้าไปตำแหน่งเดิมนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นการทดสอบนะครับการค้างตัวของเฟืองนะครับสำหรับใบงานนี้ก็ มีแค่นี้ครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูการทดสอบระยะห่างของเฟืองขับนะครับว่าขั้นตอนการทำยังไงบ้างนะครับ อุปกรณ์นะครับก็จะมี เวอร์เนียนะครับรอบนี้ที่เข้ามาอันนี้เวอร์เนียคาลิเปอร์นะครับที่ใช้ในการวัดนะ ขั้นตอนนะครับในการทดสอบนะครับมอเตอร์สตาร์ทตอนนี้นะครับขั้ว C นะครูขันออกให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ได้ใช้ไม่ได้ขันน็อตไว้นะครับครูคลายไว้ให้เรียบร้อยขั้นตอนการทดสอบนะครับก็ เหมือนเดิมนะครับ สายสีแดง คีบเข้าที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ ปลายอีกด้านหนึ่งนะครับคีบเข้าที่ขั้ว50ของมอเตอร์สตาร์ทนะครับ ทีนี้นะครับ สายไฟนะครับ สีดำนะครับ ปลายด้านหนึ่งนะครับ คีบเข้าที่ขั้วบวกปลายขั้วลบของแบตเตอรี่นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ คีบเข้าที่ขั้ว C มอเตอร์สตาร์ทนะครับ สายไฟอีกเส้นหนึ่งเหมือนเดิมนะครับคีบเข้าที่ขั้วลบนะครับของแบตเตอรี่นะครับคีบเข้าไปเลยนะครับ อีกปลายด้านหนึ่งนะครับคีบลงโครงนะครับของมอเตอร์สตาร์ทนะครับทีนี้มาดูเฟืองนะครับ จะขยับนิดนึง ให้เราเห็นเฟืองตอนนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับใช้เวอร์เนียคลิปเปอร์นะครับครูจะวัดในนะครับวัดระยะห่างนะครับของ ฟันเฟืองนะครับ อยู่นะครับจะต้องไม่ ค่ามาตรฐานนะครับที่เขากำหนดก็คืออยู่ประมาณ 0.1 ถึง 0.4 มิลลิเมตรนะครับ เสร็จแล้วก็ล็อกนะครับผมก็จะล็อก แล้วก็ออกมาอ่านนะครับ ของครูอ่านค่าได้ตอนนี้ก็คือได้ 0.25 มิลลิเมตรนะครับ 0.25 มิลลิเมตรนะครับอันนี้ก็คือ เป็นการวัดระยะห่างของเฟืองขับนะครับของเฟืองขับมอเตอร์สตาร์ทนะครับสำหรับใบงานนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาที่รักทุกคนครับสำหรับใบงานนี้นะครับเราจะมาทดสอบมอเตอร์สตาร์ทนะครับในขณะที่ไม่มีโหลดนะครับก็คืออุปกรณ์ก็จะมีแบตเตอรี่นะครับมีแบตเตอรี่มีมอเตอร์สตาร์ทนะครับมีสายที่แบตนะครับแล้วก็สายทดสอบนะครับ ขั้ว50นะครับแล้วก็ที่เพิ่มมาใหม่ก็คือเป็นคลิปแอม นะครับคลิปแอมตัวนี้ก็คือเป็นตัววัดกระแสนะครับมันจะวัดได้ทั้งกระแสตรงแล้วก็กระแสสลับนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยครับในการทดสอบนะครับ ก่อนอื่นนะครับเอาสายไฟนะครับ สายแบตนะครับสายคีบแบตสีแดง คีบเข้าที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับขั้วบวกของแบตเตอรี่ ปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ ปลายหนึ่งของสายคีบนะครับ คีบเข้าที่ขั้ว30นะครับของมอเตอร์สตาร์ท นะครับ เสร็จแล้วครับ สายคีบแบบสีดำนะครับ ใต้ปลายด้านหนึ่งนะครับคีบที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ ปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ คีบที่ลงกาวนะครับของมอเตอร์สตาร์ทนะครับหรือว่าลงโครงนะครับลงโครงที่มอเตอร์สตาร์ท ต่อมาครับ สายไฟนะครับ ในการทดสอบให้มอเตอร์ทำงานนะครับ ปลายด้านหนึ่งครับคีบเข้าที่ขั้ว50นะครับของมอเตอร์สตาร์ทนะครับ เพื่อทดสอบปลายอีกด้านหนึ่งก็คือจะ ไปต่อเข้าที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือจะเอาตรงนี้ก็ได้นะครับครูจะเลือกเอาตรงนี้นะครับมันใกล้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เอาคลิปแอม นะครับ เปิดนะครับ คลิปแอมนะครับไปที่ตำแหน่งนะครับวัดแอมนะครับวัดกระแสนะครับซึ่งเครื่องตัวนี้ก็คือมันจะปรับให้เองอัตโนมัตินะครับวัดเป็น DC หรือว่าเป็น AC นะครับซึ่งตัวเครื่องจะเป็นตัวออโต้เองนะครับคีบไปที่สายครับ วัดกระแส นี่นะครับ เอามือจับได้เลยครับ จับไปเลย จับดูนะครับการกินกระแสขณะไม่มีโหลดนะครับครูก็จะทดสอบให้ดูนะครับ 1 2ครับ ประมาณ 51 นะครับ 51 แอมป์นะครับ เอาทดสอบอีกครั้งหนึ่งครับ ทดสอบ โอเคครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนการทดสอบนะครับ การกินกระแสของมอเตอร์ขณะไม่มีโหลดนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่อง ถอดขั้วแบตนะครับ ออก แล้วก็ถอดด้วยขั้วลบ เก็บอุปกรณ์นะครับ เครื่องมือ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ